ทุกคนมาพบกับของเล่นน่ารักของเราอีกแล้วนะ วันนี้มีเจ้าปลาด้วย ปลาดุกดิกของเรา นี่ ปลาดุกดิก อุ้ย ปลาของเราไปแล้วนะทุกคน นี่ และเจ้า zebra ม้าลายของเรา นี่มาดู เปิดตรงไหน นี่ ตามด้วยช้างน้อย โอเค เจ้าหมูน้อยของเราก็มีนะทุกคน เรามีเจ้าหมูน้อย นี่ ช้างน้อยของเราจะมีเยอะหน่อย เจ้าสุนัขตัวน้อย โอ้ ทุกคนดูปลาตัวนี้ของเรา เจ้า rabbit ไปแล้ว ช้างของเรามันติดหรือเปล่า โอ้โห ทุกคน โอเคนะจ๊ะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปของพวกเรานะ สวัสดีค่ะ